วิธีหลุดจากความกลัวที่ได้ผลที่สุดนะคะ อาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความกลัวในใจ ไม่ว่าจะเป็นกลัวจะเสียรัก กลัวจะเสียเงิน กลัวอนาคต กลัวนู่นกลัวนี่กังวลใจกับเรื่องในอนาคต แล้วก็มีความกลัวว่าดูสิที่ผ่านมาเราเคยมีมาแล้ว แต่ตอนนี้เรายังไม่มี ความกลัวส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความกังวลใจในอนาคตซะมากกว่านะคะ อาจารย์เปิ้ลคิดว่าถ้าเราลองใช้ 3 วิธีการนี้นะคะ ที่อาจารย์เปิ้ลเนี่ยรวบรวมเอาจิตวิทยานะคะ เรื่องของการ reading people ก็ดี หรือว่าการปลดล็อกตัวเองก็ดีเนี่ยมาใช้เนี่ยเชื่อว่าได้ผลดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าความกลัวเนี่ยมันซ่อนอยู่ในมนุษย์ทุกคน มันเป็นกลไกทางจิตวิทยาปกติที่ทุกคนจะต้องมีเพื่อปกป้องตัวเอง จากความรู้สึกที่ว่าเราจะต้องกอบกู้ชีวิตนะ ปกป้องตัวเองจากอันตรายที่จะมากระทบกระทั่งร่างกายเรา มันเป็นเรื่องของอัตโนมัติ แต่ว่าถ้ามีพลังความกลัวมากเกินไป เราจะไม่สามารถร่ำรวยได้ ถ้ามีพลังความกลัวมากเกินไป คุณจะไม่สามารถที่จะรักษาความรักไว้ได้ เพราะความกลัวความแพนิคก็ทำให้เกิดความหวาดระแวง ความกลัวความแพนิคก็ทำให้คุณนั้นไม่รู้จักจะเริ่มต้นใหม่เพื่อให้ได้เงินที่เพิ่มขึ้น ทำให้ชีวิตย่ำอยู่กับที่ และด้อยค่าตัวเองแบบที่ไม่รู้ตัวค่ะ ข้อ 1 อันดับแรกเลยนะคะ คุณจะต้องรู้ว่าทุกๆวันน่ะถึงแม้คุณจะมีความกลัว ในวันที่ตื่นขึ้นมา คุณเริ่มต้นใหม่ได้นะ คุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิตได้เลย ไม่มีใครมาบัญญัติว่าวันรุ่งขึ้นห้ามเริ่มต้นใหม่นะ ซึ่งบางคนอาจารย์เปิ้ลมองเห็นอะแบบใน Facebook ก็ดีหรือว่าอะไรก็ดีที่แบบเขียนโพสต์มาบอกว่า ตื่นเช้ามา morning มาแม่งท้อแต่เช้าเลย ถามว่าท้อกับอะไร ท้อกับชีวิตที่ผ่านมา เฮ้ย ชีวิตที่ผ่านมามันปิดประตูจบแล้ว มีแต่ชีวิตวันนี้ คุณต้องการเงินเท่าไหร่ 1 ล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน 50 ล้าน คุณต้องการรักแบบไหน รักที่ดีที่สุดสามารถเป็นไปได้ ทฤษฎีพฤติกรรมนิยมทางจิตวิทยาของแบนดูล่าบอกว่า เวลาที่เราค้นหาต้นแบบของเราอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเราเสพมันทุกวันเนี่ย ถึงเราไม่อยากเป็นเราก็เป็นนะ คุณมีตัวอย่างแบบไหนให้กับชีวิต เพราะฉะนั้นคุณเริ่มต้นใหม่เลยในการเซตแพ็กเกจเวลาทั้งหมดของคุณทุกวินาทีให้เป็นเวลาที่มีพลัง ไปหาต้นแบบเลย คุณอยากได้รักแบบไหนอ่ะ คุณอยากได้ความร่ำรวยแบบไหน คุณยังไม่ทันได้เริ่มทำอะไรเลย คุณท้อได้ยังไงคะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย คุณทำได้ แค่คุณยังไม่ลองทำ เพราะฉะนั้นข้อที่1เริ่มต้นใหม่ก่อนค่ะ ว่าคุณต้องการชีวิตแบบไหน ต้องการเงินแบบไหน ต้องการความรักแบบไหน ต้องการให้จุดจบกับชีวิตยังไง คุณเลือกชีวิตของคุณได้ 100% เพราะคุณเกิดมาเพื่อสำเร็จ คุณเกิดมาเพื่อมีความสุข ข้อที่2 นอกจากเริ่มต้นใหม่แล้ว คุณยังต้องใช้ชีวิตสุดพลัง 100% แบบไม่มีอะไรจะเสีย คนเราพอไม่มีอะไรจะเสียแล้วมันไม่ค่อยคิดหรอกค่ะว่าแบบเฮ้ย มันจะเป็นยังไงฮึคนนั้นจะคิดยังไงกับเรายังไงฮึมันแบบใช้ชีวิตไม่มีอะไรเสีย ถ้าบังเอิญมันไม่ work คุณก็เปลี่ยนวิธีการ แต่เราไม่เปลี่ยนเป้าหมายค่ะ เป้าหมายของเราคือเกิดมาเพื่อมั่งคั่ง เกิดมาเพื่อมีความสุข เกิดมาเพื่อมีคนที่ดีที่สุดอยู่เคียงข้างเรา เพราะฉะนั้นวันนี้คุณยังไม่ทันได้เริ่มต้นอะไร เราท้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้พลังทั้งหมดในการที่จะต้องใช้ชีวิตแบบไม่มีอะไรจะเสีย ไม่มีอะไรต้องเสียหรอ เกิดมาก็ตัวคนเดียว ไม่ได้มีสมบัติพัสถานมาด้วย ตายก็ตายคนเดียว เงินบาทนึงเอาไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่คุณจะรู้สึกท้อเบื่อ คุณทำอะไรเพื่อตัวเอง 100% เกี่ยวกับเป้าหมายของคุณแล้วหรือยัง ถ้าคุณยังอาจารย์เปิ้ลแนะนำค่ะว่าวันนี้สุดพลังนะ เหมือนว่าเราจะทำแบบเป็นบ้าไปเลยอะเป็นบ้าแบบชนิดที่ว่าเฮ้ยถ้าชาตินี้ตายชาติหน้ากูยังบ้าได้ต่ออีกอะนั่นแหละถึงทำให้คุณมีโอกาสทางด้านการเงินความรักและทุกอย่างจะสามารถที่จะเป็นของคุณได้ด้วยการกระทำลงมือทำอย่างมีเป้าหมายอย่างมีพลังแบบไม่ต้องกลัวจะเสียอะไรไม่ต้องกลัวหน้าแตกไม่ต้องกลัวจะเจ๊งไม่ต้องกลัวเขาจะว่าไงเพราะสุดท้ายไม่มีใครสนใจคุณจริงๆหรอกคุณแค่คิดไปเองว่าคนนั้นสำคัญคุณแค่คิดไปเองว่าคนนั้นจะว่าอย่างนี้ทุกคนอยู่ในโลกของตัวเองมีแต่คุณนะแคร์คนนู้นคนนี้ใช้ชีวิตแบบไม่มีอะไรจะเสียคุณจะก้าวข้ามความกลัวได้ สุดท้ายข้อ3ค่ะคุณจะต้องรู้เป้าหมายชีวิต เป้าหมายชีวิตของคุณคืออะไรรู้ไหม คุณเกิดมาเพื่อมีความสุขค่ะ ความสุขเป็นหน้าที่ของคุณ ความสุขไม่ใช่หน้าที่ของคนอื่นเราเกิดมาเพื่อมีความสุขความสุขเป็นหน้าที่เรา นะคะเราเกิดมาอย่างมีเป้าหมายคือฉันต้องมีความสุขนะฉันมีเป้าหมายคือฉันต้องเป็นคนที่มีความมั่งคั่งนะ ฉันหาเงินเพิ่มตลอดเวลานะฉันเป็นคนที่เก่งนะฉันมีอะไรตั้งหลายอย่างที่ยังไม่ได้เรียนรู้ อาจารย์ไม่เห็นคนบางคนเขาแบบติดเพดานเรื่องเงินแล้วเขา success เรื่องเงินแล้วเขาไปทำรู้ไหมเขาไปเข้าโรงเรียนเดินแบบ เขาไปเข้าโรงเรียนการแสดงเขาไปเข้าโรงเรียนการเกษตรเขาไปทำสิ่งต่างๆที่เขาทำไม่ได้ไม่ใช่มานั่งบ่นว่าฉันทำไม่ได้ YouTube มีเยอะแยะเลยค่ะคุณมีเป้าหมายหรือยังว่าคุณจะมี passion ด้านความมั่งคั่งร่ำรวยคุณมีเป้าหมายหรือยังว่าคุณต้องมีความสุขคุณมีเป้าหมายหรือยังว่าคุณอาจจะเจอคนที่ดีสักคนนึงซึ่งคุณมีมันได้ถ้าคุณไม่คิดหลบกับตัวเองมากเกินไป และนี่จะทำให้คุณมีพลังขึ้นมาหลุดออกจากความกลัวซะแล้วเริ่มตั้งต้นที่จะสตาร์ทเริ่มต้นใหม่ตั้งต้นที่จะสุดพลังกับการใช้ชีวิตและเริ่มต้นที่จะไขว่คว้าเป้าหมายชีวิตนั่นคือคุณเกิดมาเพื่อมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังมัวกลัวอยู่คุณจะยังไม่ได้ออกจากเขต comfort zone นะ ใครชอบแชร์แท็กเพื่อนกดตามเพจอาจารย์ปทิตตาวิเศษภากุลนะคะและใครที่อยากจะหลุดจากวังวนความกลัวนะอาจารย์เปิ้ลมีคอร์สที่โคตรดีเลยชื่อว่าการปลดล็อกพลังจิตใต้สำนึกเข้าไปเรียนรู้ค่ะห้ามเชื่ออาจารย์เปิ้ลไปเรียนและปลดล็อกซะแล้วคุณจะบอกว่าขอบคุณตัวเองนะที่ฉันรักเธอจนฉันสามารถเข้าใจถึงศักยภาพตัวเองได้ อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีมีความรักและประสบความสำเร็จนะคะจงกล้าหาญแข็งแกร่งคุณเกิดมาเพื่อสำเร็จค่ะ